เด็กน้อยก็ค่อนข้างจะหลายพี่น้อง
เด็กๆหลายแฮง
แม่นเด็กน้อยค่อนข้างจะหลายพี่น้อง เพราะว่าเขามาหุ่มญาติเงินน้ำเจ้อัมรา
เอาระยะใกล้แล้วก็ระยะไกลค่ะระยะผ่าน คุณแม่ก็ถ่าแต่บ้านเงินบ้านเงินอยู่
<laughs> ขบวนก็ค่อนข้างยับขึ้นมาเรื่อยๆแล้วพี่น้องเดี๋ยวก็ฮอดวัดแล้ว คนหลายโพดโพพี่น้อง
อยู่วัดไปบ้านเงินอยู่วัดเด้อ เจ้อัมรามาแต่หาหมอเมื่อวานนี่
<laughs> ขบวนกับข้าอยู่แต่เขาคอยไปพี่น้องเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆ โอนพี่น้องขบวนยับมาเรื่อยๆ งานใหญ่พี่น้องงานนี่งานบ้าน
ตลอดงาน
เจ๊เจี๊ยบ
โอ้ยทำนองเดียวมันงานเลย โอ้ยเปลี่ยนจังหวะบ่ได้ติ
พี่น้องจ้าคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไปเพียงเท่านี้เด้อเดี๋ยวก็เข้าไปฮอดวัดก็ สิ ได้ชมบรรยากาศอีกเทื่อพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้ไปแล้วพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สบายดีอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อจ้ะไปแล้วสบายดี
ห้องไรอะไรบุลูกไร
สบายดีพี่น้องกราบสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อจ้ะ ใกล้สิฮอดวัดแล้วล่ะพี่น้อง
มึงไปย่างเสพ
ตอนนี้ขบวนก็ยังยาวเรื่อยๆ
จังหวะเดียวนั่นแหละมันไว ใช่ไหมเต้ยเต้ย
เจ๊ แก้วบอกว่าสู้สู้
สู้ไอ้ไก่แก้ว มันลูกอะไรหอดอันทีเนี่ยค่ะ กกขาเนี่ย แต่นางก็สู้ค่ะแต่นางก็สู้ค่ะ
ขอบคุณทุก แรงเชียร์แรงกำลังใจทุกท่านที่เข้ามาเป็น กำลังใจให้บ้าอ้วน
ว้าเจ๊สีบ่เมื่อยบ่
เบิร์ดสุขุสุคนเด้อ
<laughs>
สบายดี
ใกล้สิฮ อดวัดแล้วพี่น้อง ฮ้อนพี่น้องอากาศฮ้อน คนก็ค่อนข้างจะหลายแล้วก็แออัดพร้อม แห่มาแต่บ้านเจ๊อันเจี๊ยบพุ่นละพี่น้อง อากาศฮ้อนแห้งพี่น้อง คนในงานก็ค่อนข้างจะหลาย นี่แหละพี่น้องด้านทางหน้าก็สิเป็นวัดนี่ฮอดแล้ว แล้วก็สิได้ไปแห่อ้อมวัดอีกจักหน่อยแล้วก็ สิได้ไปมอบมัน ถวายเงินให้เงินพระป้าให้แก่ ในบ้านพี่น้อง เจ้อัมรายังมีอารมณ์เซิงได้อยู่พี่น้อง ขบวนก็เริ่มยับจังหวะเข้ามาเรื่อยๆพี่น้องสิถึงวัดแล้ว เด็กๆกระถาญาติเงินพี่น้อง เลยบออกแต่ทางหน้าเลยพากันวนอำมาลาอยู่ ເຖິງວັດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເຖິງວັດແລ້ວ ແຕ່ບໍ່ທັນໄດ້ເຂົ້າໃນວັດ. ຮ້ອນພີ່ນ້ອງ ອາກາດຮ້ອນແຮງ. ຮອດວັດແລ້ວພີ່ນ້ອງນີ້ ບັນຍາກາດພາຍໃນວັດພີ່ນ້ອງ ດຽວກໍຊິໄດ້ແຫ່ເຂົ້າໄປ.
ສະບາຍດີ 114 ທ່ານເນາະ ບໍ່ເອື້ອຈັບກ້ອງບໍ່ໄດ້ເດີ.
ຕອນນີ້ກໍຮອດໜ້າວັດແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ຄົນກໍຫຼາຍ ຂະບວນຜ້າປ່າ. ໂອ້ ດຽວກໍຈະໄດ້ເຂົ້າໄປໃນພາຍໃນວັດ ເຂົ້າມາຮອດພາຍໃນວັດແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ເປັນຈັ່ງໃດເດັກໆ ເມື່ອຍບໍ່? ເມື່ອຍ ເດັກໆກໍເມື່ອຍພີ່ນ້ອງ. ເດັກໆກໍເຂົ້າມາຮອດວັດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຂະບວນກໍເຂົ້າມາຮອດແລ້ວ ຊິໄດ້ແຫ່ອ້ອມວັດຊະກ່ອນ.
ບໍ່ໄດ້ຫວ່ານ ບໍ່ໄດ້ຫວ່ານ ແລ້ວພຸ້ນຈັ່ງຫວ່ານ ບໍ່ໄດ້ຫວ່ານ ສາມຮອບຈັ່ງຊິຫວ່ານ ໜີກ່ອນ ໜີກ່ອນ
ອອກກ່ອນ ອອກກ່ອນ ອອກກ່ອນ.
ຫຼີກທາງໃຫ້ນາງລຳແດ່ ຫຼີກທາງໃຫ້ນາງລຳແດ່ ນາງຜີ ນາງຜີຊິຍ່າງ
ຊິໄດ້ແຫ່ອ້ອມວັດພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ຍ ແກ້ວບໍ່ເສຍຍອດຊຸດນີ້ນະ. ໄດ້ເຮີ້ຍ ໂທລະສັບອີກເດ້ ໂທລະສັບ.
ດຽວຊິໄດ້ແຫ່ອ້ອມວັດກ່ອນນະພີ່ນ້ອງ. ຄົນກໍຄ່ອນຂ້າງຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ເດັກໆກໍແຊວໆ. ເມື່ອຍພີ່ນ້ອງ ຮ້ອນ ແດດຮ້ອນແຮງ.
ขบวนก็สิได้แห่อ้อมวัดแหละพี่น้อง นี่แหละทางด้านนี่แหละสิเป็นหอซิมพี่น้องทางนี้ ฮอดวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เข้ามาฮอดภายในวัดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นว่าสิให้ ย่างอ้อมวัด3 รอบพี่น้อง ทางนั้นก็เป็นต้นเงินเนาะพี่น้องก็ต้นเงินสีออกน้ำหนา กองยาวอยู่ด้านหลังพี่น้อง เดี๋ยวเจ้สิได้ว่านเงินพี่น้องเด็กๆขาญาติเงินก็แซวๆ ไป คนญาติเงินสนั่นพันพื้นเลยพี่น้อง เจ๊ขอวานเนี่ยเจ๊ขอวานเนี่ย ขอวานเนี่ย
ไอ้อยากบ้านเลย
<laughs>
มัน
โอ้พี่น้อง
อีพ่อก็ค่อยเป็นบ้า เดี๋ยวไม่ได้ออกมาเอาก็ต้องยาก
คนหลายพี่น้องหลายอีเดียหรอ เจ้อำมาลาเป็นผู้ว่านเงินนะพี่น้อง เด็กๆกับญาติกันแซวๆ
ยายมองก็ทุกยายผมก็มอง
พี่น้อง โอ้พี่น้อง เขาเจ้าเอาข้าจ้องโต้งเอา <laughs> เอาล่มโต้งเอาพี่น้องโอ้ เขาเจ้าเอาล่มโต้งเอาเลย โอ้พี่น้องเจ้อัมราว่านไปว่านแบบรัวๆเลยพี่น้อง ว้า เขาเจ้าเอาล่มโต้งเอาเลย <laughs> โอ้พี่น้องเห็นบ่ คนกระลายพี่น้องถ้าผู้ใดว่านเงินทางนั้นนี่คนสิโหตามไปเรื่อยๆ มานี่ก็สิได้ลงแล้วพี่น้องโอ้ลากอัดอาดลงไปเลย คนหลายพี่น้องป้าป้างานนี่งานใหญ่
นางรำเมื่อยว่าซั่น
พากันย่างอ้อมวัดพี่น้อง พี่น้องจ๋าคลิปนี้บ่แป๊บกับสิเขาเก็บภาพบรรยากาศไปเพียงเท่านี้นะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งเบิดสกุลสกลนะจ๊ะไปแล้ว เดี๋ยวเขาเจ้าก็แห่อีกประมาณรอบอีกรอบหนึ่งพี่น้องก็สิแล้วแล้วก็สิได้หยุดและก็สิได้เอาเงินพระป้าไปถวายให้แก่อัน ทางคณะอันในบ้านเพิ่นพี่น้อง ไปแล้วเด้อพี่น้องจ๋าไปแล้ว